วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดี กองพลพัฒนาที่สอง ค่ายสุรธรรมพิทักษ์ อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเข้าร่วมโครงการทหารพันธุ์ดี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พื้นที่โครงการ เก้าสิบ ไร่ ในการนี้ทรงเปิดศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่อีสานใต้ ซึ่งดำเนินการโดยกองพลพัฒนาที่สอง ศูนย์ผลิตสัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานใต้ ส่วนแยกนครราชสีมา ดำเนินการโดยกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ยี่สิบสาม ศูนย์ผลิตพันธุ์กบพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่อีสานใต้ ดำเนินการโดยกองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่สาม ค่ายสุรนารี และทรงเปิดอาคารบรรจุเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่อีสานใต้ ปัจจุบันเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์อาทิ ถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธร ถั่วฝักยาวลายเสือจักรพันธ์ แตงกวา โหระพา กระเจี๊ยบเขียว โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลโทอดุลบุญธรรมเจริญ แม่ทัพภาคที่สอง กราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดี ซึ่งได้ขยายโครงการ โดยอบรมกำลังพลชุมชนรอบค่ายพื้นที่ชายแดนและโรงเรียน มอบพันธุ์สัตว์กิ่งพันธุ์ไม้ผล เมล็ดพันธุ์พระราชทาน เมล็ดพันธุ์ปลา ได้พร้อมพระราชทานตามเป้าหมาย เป็นการผลิตพันธุ์ปลาได้พร้อมพระราชทานตามเป้าหมาย จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้หน่วยงานต่างๆที่สนับสนุนการดำเนินงานโครงการฐานพันธุ์ดี กราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินงาน และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพันธุ์สัตว์และพันธุ์พืช เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานโครงการฐานพันธุ์ดีในพื้นที่ต่างๆ อาทิ อธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเมล็ดพันธุ์ถั่วพร้า เพื่อนำไปผลิตเป็นเมล็ดพันธุ์ ซึ่งกรมพัฒนาพื้นที่ดิน ดูแลคุณภาพดินในพื้นที่ พบดินขาดความอุดมสมบูรณ์และเป็นกรดแก้ไขโดยการใช้ปูน ช่วยปรับสภาพดินกรดให้เป็นกลาง ปลูกปอเทืองบำรุงดิน จัดฝึกอบรมให้ทหารในโครงการ และปลูกหญ้าแฝก ตามขอบบ่อและขอบถนน เพื่อชะล้างการพังทลาย และตรวจสภาพความอุดมสมบูรณ์ของดินทุกสองปี กรมปศุสัตว์น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็ดกบินบุรี และตู้ฟัก ตู้เกิด จานกก ซึ่งปัจจุบันศูนย์ผลิตสัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานใต้ ส่วนแยกนครราชสีมา สามารถผลิตพันธุ์ไก่และเป็ดเพื่อพระราชทานไปแล้วจำนวนหนึ่ง จากนั้นอธิบดีกรมประมง เจ้ากรมการสัตว์ทหารบก น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบนานครราชสีมา และกบนาลูกผสมนครนายก และกบนาทุ่งกุลาตามลำดับ ซึ่งที่ผ่านมาศูนย์ผลิตพันธุ์กบพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานใต้ ได้ไปอบรมที่โครงการทหารพันธุ์ดี โรงเรียนทหารการสัตว์ กรมการสัตว์ทหารบกจังหวัดนครนายก มาประยุกต์ใช้ในศูนย์ และแจกจ่ายลูกกบให้ประชาชนและกำลังพลนำไปเลี้ยงเป็นอาชีพหรือรายได้เสริม จากนั้นประทับรถรางพระที่นั่งทอดพระเนตรแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานอันได้แก่แปลงไม้ผลที่มีแผนจะขยายผลออกสู่ชุมชนในโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อให้ราษฎรมีผลไม้แบ่งปันกันรับประทาน แปลงปลูกพืชสมุนไพรใช้สำหรับกำจัดโรคแมลงและใช้เป็นยาในการรักษากำลังพลและประชาชนในพื้นที่อาทิหางไหลอัญชันว่านหางจระเข้หญ้าหวานและเสลดพังพร โครงการทหารพันธุ์ดีกองพลพัฒนาที่สองได้ขยายผลโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองในพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยขอพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักเพื่อมอบให้แก่ทหารกองประจำการนำกลับไปปลูกที่ภูมิลำเนา นอกจากนี้ทหารพันธุ์ดียังได้ขยายผลออกสู่ชุมชนเครือข่ายให้ปลูกผักปลอดภัยไว้บริโภคกันภายใต้โครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย โดยได้เข้าไปยังโรงเรียนในพื้นที่อีสานใต้จำนวน สามสิบสาม โรงเรียนนำเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานมอบให้ครูและนักเรียนได้เรียนรู้การปลูกผักปลอดภัยเพื่อเป็นอาหารแก่นักเรียนส่งเสริมให้นักเรียนและผู้ปกครองปลูกผักบนพื้นที่ว่างภายในบ้านเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัว จากนั้นทอดพระเนตรการทำน้ำส้มควันไม้การขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มาเพื่อป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าในพืชการทำน้ำหมักใบยาสูบป้องกันแมลงและการทำน้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยเพื่อปรับสภาพดินให้เหมาะกับพืชทำปุ๋ยหมักไม่กลับกองเพื่อใช้ในโครงการโดยนำเศษพืชผักผักตบชวาเศษใบไม้แห้งหมักกับมูลวัวและใช้จุลินทรีย์ อี เอ็ม ในการเร่งปฏิกิริยาจนได้ปุ๋ยหมักทดแทนปุ๋ยเคมีเป็นการนำเศษพืชผักที่เหลือมาใช้ให้เกิดประโยชน์และลดมลพิษจากการเผาทำลายอีกด้วย แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังลานนวมินทร์สวนน้ำบุ่งตาหลัวเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าพระราชทานพระราชดำรัสแก่ทหารพันดีค่ายสุรนารีและค่ายสุรธรรมพิทักษ์
ทหารที่ได้มารับราชการที่นี่ก็พยายามที่จะ เรียนรู้เรื่องที่นอกจากจะมาช่วยเหลือ ตนเองและครอบครัวแล้ว เมื่อ ออกจาก ราชการหรือปลดประจำการ ไปแล้วก็ ในระหว่างที่ประจำการก็ได้ช่วยเหลือ ประชาชนราษฎรซึ่งเป็นหน้าที่อย่างหนึ่งที่ทำให้บ้านเมือง อยู่ร่มเย็นเป็นความมั่นคงแต่เมื่อพอออกไปแล้วความรู้ที่ได้นี่ก็ ยัง จะเอาไป ทำเอง ที่บ้านที่สอนบุคคลในครอบครัว เพื่อนบ้านหรือคน ทั่วๆไปที่ได้พบเห็นก็จะได้มีความรู้ที่ กว้างขวางกันออกไปแล้วได้ทราบว่าอย่างสมัยนี้ก็มี วิธีการ ติดต่อกันแบบสมัยใหม่จะมี คอมพิวเตอร์มือถือกลุ่มไลน์นะก็ยังติดต่อถ่ายถามกัน ต่อไป เพราะว่างานพวกนี้ก็มี เรื่องหลายเรื่องที่ เป็นเรื่องที่ ละเอียดปฏิบัติงานถ้าไปแต่งานไม่ ไม่ถูกตรงกับ หลักวิชาหรือหลักที่เคย ปฏิบัติคนที่ทำโดยจนชำนาญแล้วยังถ้าทำไม่ถูกก็ไม่ได้ผลเท่าที่ควร แล้วอย่างอย่างที่นี่ก็เมื่อกี้ก็เขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนแรกนี่ก็ยังทำไม่ถูกเช่น การดูแลพืชดูแลสัตว์ก็ยังทำได้ไม่ถูกต้องก็ออกมาก็ สัตว์ตายพืชแต่พืชสัตว์ตายหรือไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรก็มีผู้เที่ยวเชี่ยวชาญชำนาญก็มา ให้ความรู้ แต่ว่า พื้นที่อากาศหรือดินแต่ละที่ ก็ไม่เหมือนกัน ก็เมื่อกี้ก็สงสัยว่าถ้า หลายๆท่านที่ออกไปแล้ว แล้วก็ ไปอยู่ใน บ้านของตัวเองซึ่งสภาพดินสภาพภูมิอากาศก็อาจจะต่างๆกันไปแล้วทำยังไง ก็เขาก็อธิบายว่า พวกที่ เข้ามาใน วงจรนี้ก็ มีชื่อแล้วก็อยู่ในกลุ่มที่จะ ตกลงจะติดต่อกันถามความรู้ว่าถ้าเป็นยังไงแล้วก็มียังมีการไป ดูแลเยี่ยมเยียนหรือถ้าถามปัญหาอะไรมาก็ ยังจะมีมีผู้ที่มีความรู้ตอบและแก้ไขปัญหาแบบนี้ก็ทำให้ทุกอย่างความเจริญความ รู้ในการ ทำงานก็แพร่หลายไป
แต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิชัยพัฒนา โดยศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ ร่วมกับกองทัพบก จัดตั้งโครงการทหารพันธุ์ดีขึ้น เพื่อให้ทหารเกณฑ์ที่มีความสนใจในด้านการเกษตร ได้มีโอกาสเรียนรู้ขั้นตอน และกระบวนการการปลูกผักปลอดภัย ละเว้นการใช้สารเคมีเมื่อปลดประจำการจะพระราชทานเมล็ดพันธุ์เพื่อให้นำกลับไปปลูกที่บ้านของตน ให้มีผักปลอดภัยบริโภคนำประสบการณ์มาประกอบอาชีพเกษตรกรรมได้